สวัสดีค่ะอาจารย์ ที่แรกดีใจมากที่ได้รู้จักกับอาจารย์และขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความรู้กระต่าย กระต่ายได้เรียนความรู้เกี่ยวกับ Digital Marketing มากขึ้น การเรียนครั้งที่แล้วเรียนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ Digital Marketing กระต่ายเรียนรู้ว่าในปัจจุบันโลกออนไลน์เข้ามามีบทบาทที่สำคัญต่อธุรกิจเรา ถ้าเราอยากทำธุรกิจทำให้ดีและอยู่รอดได้ เราต้องปรับตัวและเรียนรู้ Digital Marketing ให้ดีให้กว้างแล้วลึกขึ้น Digital Marketing คือการทำการตลาดที่ใช้อุปกรณ์อินเทอร์เน็ตเป็นการสื่อสาร ใช้ช่องทาง Digital Marketing เชื่อมกับลูกค้าปัจจุบันและลูกค้าเป้าหมาย เช่นใช้ Search Engine Google 百度ต่างๆ และโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook TikTok ต่างๆ และวิดีโอ อีเมล เว็บไซต์ เพจ ad ต่างๆ กลยุทธ์ Digital Marketing ช่วยเรากำหนดเป้าหมายและระบุกลุ่มเป้าหมาย และพัฒนาแผนการตลาดเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างมีประสิทธิภาพ กลยุทธ์เหล่านี้เป็นแนวทางสำหรับแคมเปญการตลาดหรือแผนการตลาดที่เฉพาะเจาะจงได้ แต่อะไรก็ตามเราต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร รู้จักและเข้าใจพฤติกรรมของพวกเขา รู้ว่าลูกค้าคิดอะไรอยู่ มีความเชื่ออะไรบ้าง มีปัญหาอะไรบ้าง มีความคาดหวังอะไร แล้วต้องการอะไรต่างๆ โอเค ขอบคุณค่ะ